สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับมื้อนี้ก็ มาตามตัวเลขแนวทางนะครับก็หลังจากที่ หวยออกไปงวดที่แล้วเนาะแอดยังบ่ทันได้เดินทางไปหม่องใดนะครับก็ หม่องที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คืออาจารย์วัดโพธิ์นะครับที่แอดมินเดินทางมานะครับก็ ถือว่าเป็นตัวเลขแรกๆนะครับที่จะได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ ไปเป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ นี่ครับอยู่ที่ วัดโพธิ์นะครับมหาอาจารย์วัดโพธิ์งวดที่แล้วของอาจารย์วัดโพธิ์นะครับ ในวงกลมเลข5ตัว อาจารย์จับให้บ่ถูกครับ มันมี6กับ1แต่อาจารย์ไม่ได้จับ6กับ1ถ้าจะจับเบิดอาจารย์บอกว่ามัน จะหลายตัวอาจารย์เลยจับแต่ตัว เก่งๆออกมาแต่ว่ามันบ่เข้าเนาะ ก็บ่เข้าแต่ว่าในส่วนของ ตัวเลขในวงกลมให้พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามอาจารย์วัดโพธิ์อยู่นะครับเข้าทุกงวดนะครับแต่อาจารย์จับบ่ค่อยถูกนะครับเพราะว่าสังเกตเบิ่งอาจารย์จับนี่จะเป็นตัวเลขที่ อยู่ด้านบนอาจารย์จะจับเป็นอยู่ส่วนบนของวงกลมนะครับอาจารย์จะจับเป็น เลขบนส่วนอยู่ข้างล่างอาจารย์จะจับเป็นเลขล่าง แต่ส่วนมากแล้วแอดสังเกตเบิ่งหลายเที่ยวแล้วที่มาถ่ายทำอาจารย์เนาะ เลขนี่มันสลับกันไปสลับกันมาอยู่ในหันนะครับมันบ่ตามสูตรของอาจารย์ปานใดแต่ส่วนมากแล้ว จังงวดที่ผ่านมาเนาะ มันมี6กับ1อยู่ด้านบนอาจารย์เลยบ่จับ6 1นะครับแต่มันมีใบเก่าให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะถ้าอาจารย์จับถูกนี่ น่าจะได้โชคอยู่แต่ว่าอาจารย์จับ บ่ถูกนะครับเดี๋ยว มื้อนี้มาแล้วก็ต้องเข้าไปหาอาจารย์อีกคือเก่านะครับ จังใดพี่น้องก็ลองจับเองเบิ่งนะครับในส่วนที่ อาจารย์บ่ได้จับให้นะครับ หาอุปกรณ์ให้อาจารย์ก่อน ได้แล้ว อาจารย์อยู่พอดีเลย กราบนมัสการครับอาจารย์
จ้าเจริญสุขจ้ะ
เป็นจังไดถือบ่
<laughs>
ได้แต่หัวละติ อาจารย์จับบ่ถือนี่อันเก่านี่
เออ อืม อืม
นี่17 มกรานี่
อืมแม่นอยู่ดอก มันก็อยู่ในหานี่แหละ
อาจารย์คือบ่จับ61ให้เนี่ย
<laughs>
นี่สังเกตเบิ่งอาจารย์จับ อาจารย์จะจับแบบ เดี๋ยวปรับกล้องให้เข้ากันก่อนกล้องสองตัว ตัวหนึ่งได้เต็มตัวหนึ่งบ่ได้เต็ม อาจารย์จะจับ เนี่ย4 5 6นี่เห็นบ่ มันอยู่ส่วนบนแม่นบ่อาจารย์จะจับเป็นเลขบน
เออ เออ
แต่ว่าส่วนเลขล่างเนี่ยอาจารย์จับ เนี่ยจับข้างล่างนี่81 แต่ว่ามันมี61อยู่ วิ่งบนรางบ่เข้าเลยแถวนี้แต่ว่ามีเลขอยู่61อ่ะงวดนี้เอาไหมอาจารย์
อืม
FC ก็ผู้ตามก็ตามอยู่คือเก่าล่ะเพราะว่าเลขอาจารย์บ่ได้หลายตัวเนาะมาแล้วก็ให้อาจารย์เฮ็ดเลยแหล้ว
เนี่ยจัดการเลย
เอาครับ จัดการเลยเอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้องสำหรับตัวเลขของอาจารย์วัดโพนะครับเวลาเข้าก็เดินดีตลอดเวลาบ่เข้าก็ห่างแหน่จักหน่อยเป็นบางงวดเนาะ
เออมันเขาอยู่จับบ่ถึก
จับบ่ถึกงวดบางหันถ้าจับถึกแต่อาจารย์บ่อยากจับหลายตัวที่จริงเลข5ตัวนี่ถ้าแม่นจับกันอีหลีนี่มันสิอยู่ประมาณ10หางแต่บางงวดโอ้โอ้รถไถเพิ่นมาถมที่อยู่หน้าวัดโอ้ถมที่อยู่บริเวณพุ่นพี่น้องกำลังบูรณาการพุ่นโบสถ์ก็เรียบร้อยแล้วสวยสดงดงามแล้วเหลือแต่ถมที่ด้านหน้าปรับภูมิทัศน์อาจารย์มาฮอดเราก็บ่ยากเราก็เฮ็ดให้รถเอารอจักหน่อยเด้อพี่น้องสถิติเก่านี่เสียดายถ้าแม่นจับ1661
ออกวันพฤหัสตอนน้องมัน
เลขออกวันพฤหัสครับงวดนี้วันที่1กุมภาพันธ์ 2500เอาเลขในวงกลมนี่บางเทื่อก็มีแค่4ตัวบางเทื่อก็มี5นะครับเอางวดนี้มี0แล้วมาถึกทางแล้วมี0นี่ถึกทางแล้วพี่น้องอาจารย์จับให้แล้วถ้าพี่น้องอยากจับเอาเองก็จับเอาเองนำเด้อแต่จังงวดที่แล้วนี่อาจารย์บ่ได้จับให้61เลขเข้าอยู่เลขบ่ได้หลายตัวแต่ว่าจับบ่ถูกอ่ะอันนี้สถิติเก่าเด้อบ่แม่นงวดนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวอันนี้อันงวดใหม่อาจารย์กำลังเขียนอยู่คำนวณให้สดๆเขียนให้สดๆสูตรอาจารย์บ่ยากถูก3ตัวเต็มๆเลยนะอาจารย์งวดนี้
เอานี่แถวเดียวกับพ่อแล้วมั้งนี่
ใช่ครับเดี๋ยวแต่อาจารย์ที่จับให้ดอกครับ
ให้เขาไปจับเองก็ได้มั้งเขาก็คือเก่ามันก็50กับ01คือเก่าแหมให้เขาไปจับเองเอามันจะบ่เลขหลายตัวนะ
ครับ เดี๋ยวผมที่จับให้เพิ่นเลย <laughs> ผมสิจับให้เพิ่น อาจารย์จับให้ซ้ำใดเอาส่วนของอาจารย์จับส่วนของผมผมสิจับให้ FC ต่างหากจับตัวเลขของอาจารย์ในนี่ละ วิ่ง ปกติวิ่งนี่บ่เคยหลุดเด้งวดนี้งวดบ่หันหลุด
แต่ไม่มีกะทิ
แต่ว่าในวงกลมนั่นเข้าอยู่
งวดก่อนนั้นวงกลมก็ถืออยู่เด้
อาจารย์ ครับแต่อาจารย์ก็บ่จับคือเก่า ตัวน้อยแท้ตัววิ่งอะอาจารย์
นี่เด้
<laughs> เอาวิ่ง บนล่าง
ซี่ นี่ละแค่นี้ละ
5 กับ 4มา อาจารย์
นี่ก็คือเก่าละ
บาดนี้ เอาบาดนี้งวดใหม่แล้วเด้อพี่น้อง
อืม
เอาเบิ่งเอาบาดนี้ บ่ต้องเสียเวลาโดน เบิ่งกันเลยของอาจารย์วัดโพนะครับงวดวันที่
หนึ่ง
1 กุมภาพันธ์ 2567 บน3ตัวหางเดียวเอาอาจารย์บ่จับ ให้ตัดเอาใน501นี่
501ละ
โอ้ให้ตัดเอาเนาะโอ้จับให้วิ่ง
เออ
บนล่าง5กับ4 3ตัวบน
อืม
501ล่างกับ2หางบัดเนี่ยเอา
เออ
45กับ48นี่ตัวเลขมันหน่อยๆนี่พี่น้อง แต่ว่าอยากให้พี่น้องจับเอาเองน้ำนี่ในวงกลมนี่
เออยัง ให้เพิ่นจับเอาในหันละ
มีเลข5เลข0เลข1เลข4เลข8เอา อาจารย์ผมขออนุญาตจับให้
เอาเลย
FC เด้อข้างล่างหน่อยนึง
เออ เออเอา
ครับผมขออนุญาตจับ
เอาโลดเอาโลด
ให้ FC ข้างล่างหน่อยนึงเพราะว่า
จับได้ทายไปโลด
เพื่อผมจับถึงเนาะ
อืม
อันนี้ส่วนของอาจารย์เอาไว้ข้างเทิงนี่เลย
อืม
ขีดเส้นกั้นไว้ก่อน
อืมนั่นล่ะ จับไปเลย
ผมที่จับเด้อ
41บ่
ตัวเน้นผมเลยนี่ ผมมักอันนี้
08 เออ เออ
08นี่ตัวผมมักบนล่างเด้อนี่ผมบ่ได้แยกให้
เออ เออ
แล้วก็41
อืม
51แล้วก็85นี่ออกยาก
อืม
ผมสิจับ อ้าว48อาจารย์จับแล้ว
อืม
ผมสิจับ81นั่น นี่มันก็เพิ่มมาอีกบ่กี่ตัวเด้ล่ะอาจารย์
แค่นั้นล่ะ
เนี่ย มันเพิ่มมาอีกบ่กี่ตัวนี่
แต่ว่าญาติเพิ่นว่าหลาย
นี่ อาจารย์ย่านว่าหลาย ถ้ามักตัวใดจับเอาเองก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
อืมนั่นล่ะ
มี5มี0มี1มี4มี8นี่5ตัวนี่จับเวียนกันอยู่นี่ นี่แอดมินจับเพิ่มให้08 41เพราะว่าอาจารย์บ่ได้จับให้08 41 51 81แค่นี้อ้าวแคปแคปแคปพี่น้อง หมดเวลามักกะจัดขัดกะพานเด้อเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทาง
เท่านั้นละ
อาจารย์ก็บ่ฮู้ดอกว่าตัวใดมันสิออกอาจารย์ก็เฮ็ดตามสูตรนะครับเอาเขียนเบอร์โทรอาจารย์ให้แหน่ข้างล่าง เพื่อ แต่ว่าลางคนอัน
ไอ้
ให้เบอร์โทรไปเพิ่นบ่ค่อยเบิ่งได้บัดเพิ่นสิโทรถาม เอาเองพุ่นเด้เพิ่น <laughs> FC เขียนข้างล่างเด้ออาจารย์ตัวใหญ่ๆเพียข้างล่างเพีย
เอา
0
0
9
9 9
9
0
0 2
2 8
8 4
4 8 2 9
เอ้าเบอร์โทรคือสิหลาย
0 9 4
0990284829แม่นแล้วเนาะ นี่เบอร์โทรอาจารย์เด้อ บางคนนั่นเอาสีแดงเขียนเนาะเวลาถ่ายออกมามันอาจจะบ่ค่อยชัดมันเป็นเงานะครับบ่ได้เตรียมสีน้ำเงินมาแต่ว่าถ้าเบิ่งอยู่ข้างนอกนี่สีแดงนี่ชัดแจ๋วแต่ว่าถ่ายออกมามันสิบ่ค่อยชัดพี่น้องแคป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 เบอร์โทรอาจารย์ก็0990284829เด้อจังใดก็ลองจับเบิ่งเองก็ได้เนาะแต่ว่าแอดมินจับคิดว่าจับให้ครบแล้วล่ะนั่นบ่จับแต่ตัวเลขมันออกยาก85นี่คือสิออกยาก <laughs> โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ลำลากันไปนะครับไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็สิกราบลาอาจารย์นะครับกราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญสุขจ้ะ
สาธุสาธุ
ก็ ไปใต้ถมดินน้ำนะเว้ย <laughs> ถมถ้าถมดินเนี่ย